สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกาแคนาดา阿拉สกาฮาวายสมาชิก Good Idea ที วี เจ้า วันนี้หมอแก้มจะมารีวิวตัวนี้เลย เป็นตัวที่ขายดีของเขา best seller นะเจ้า Silky Hair นะของปีกนางฟ้านะเจ้า ซึ่งก็จะมีสมุนไพรน้ำมันสมุนไพร วันนี้จะไปออกงานแต่ปัญหาก็คือ แต่เช้านี้สระผมแล้วไม่ได้หวีผมยังเลย ผมเลยเป็น กระเซิงแบบนี้นะคะ วิธีจะทำถ้าเราเอาน้ำใส่เดี๋ยวมันก็กลับ เดี๋ยวมันก็จะกลับมายุ่งเหมือนเดิมจ้ะวิธีการก็คือ ให้ผมหอมผมนุ่มนะเจ้า แล้วก็เข้าหน้าแดดแล้วถ้าเกิดไปตากแดดต่างเนี่ยเราก็ใช้ นี่ค่ะ นี่เลย ใส่ปุ๊บสวยปั๊บ <laughs> เจ้านี่ Silky Hair อันนี้ก็คือตัวเซรั่มบำรุงผมนะ อันนี้ผมออกใหม่ไม่ได้ตัดนะ มีคนบอกว่าหมอแก้มไปตัดผมหน้าม้ากับไม่ได้ตัดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือผมที่ออกใหม่ค่ะ เพราะว่าผมร่วงจากการฉีดวอซอไปอ่ะเจ้า เนี่ยค่ะ ก็จัดทรงผมแล้วก็ ทำให้ผมแบบ ผมนุ่มแล้วก็หอมนะคะ แล้วก็ป้องกันแสงแดด ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วค่ะ พวกยูวง ยู วี อย่างแบบนั้นน่ะ เนี่ยเจ้า เดี๋ยวพี่น้องลาวเขาก็จะต้องไปละงานปีใหม่ลาวเขาเนาะ ไปงานโอ้ประกวดนางสังขารนี่มีแต่ผู้สาวงามๆทั้งนั้นเลยในอเมริกาแคนาดานี่แหละ ทางเชียงใหม่เขาก็มีคือกันเหมือนกันนะเจ้า แต่ว่าอ่าก็ เอ่อในอเมริกาแคนาดานี่เขานี่รอเนาะเจ้า เพราะว่ามันเป็นประเพณีของบ้านเขาอยู่แต่ เจ้า นี่ พองอยู่ไหม <laughs> ต้องปลายใส่นิดเดียวเพราะใส่แล้วเดี๋ยวมันจะดูเนี่ยค่ะอ่า เริ่มเข้าทรงแล้วอย่างเจ้า นี่แหละ ก็สามารถสอบถามได้นะเจ้าของเอ่ออยู่ที่ Good Idea ที วี อเมริกาแล้วนะเจ้าก็ส่งออกไปในอเมริกาแคนาดา阿拉斯ก้าฮาวาย นี่ค่ะอ่ะ หยุดฟุ้งกระจายเจ้า เนี่ยเจ้า Silky Hair นะเจ้า แบบนี้เลย ป้องกันแสง ยู วี แสงแดดอย่างต่างๆที่เผาผ่าน แล้วก็คนที่ไปย้อมสีทำสีอย่างก็เคลือบทำให้บำรุงผมได้ตัวนะเจ้าแบบนี้ น้ำมัน Silky Hair ของปีกนางฟ้าเจ้า